สวัสดีครับผม สวัสดี FC แล้วก็ลูกค้า ท่านผู้ชมนะผมทุกท่านนะครับผม หลังจาก ที่เรารีวิวส่งมีดมานะผมก็ยังเหลืออีก หลายทรงอยู่นะผม วันนี้ก็จะมารีวิวเหมือนเดิมครับผมเป็นทรงมีด แต่ยังทำไม่เสร็จนะผม รีวิวเป็นแบบอย่างให้ดูเฉยๆนะครับผม เป็นมีด เหน็บครับผมมีดเหน็บกึ่งโบวี่นะผม ก็จะออกทรงเหมือนโบวี่สปาร์ต้าประมาณนี้นะผม เป็นมีดกลายพันธุ์นะครับผม ไปดูกันนะครับผม ครับผม มีดทรงนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกทรงหนึ่ง ที่ มียอดสั่งนะผมเยอะ ในระดับต้นๆเลยนะผมของ ทีมงานเราทำอยู่นะผม เป็นทรงนี้นะผม มันจะออกไปทาง ทรงโบวี่สปาร์ต้าไปประมาณนี้นะผม มันเป็นมีด แต่ละเล่มนะผมทรงมีดแต่ละเล่มก็ คล้ายๆคลึงกัน กลายพันธุ์นะครับผม มันไม่มีมีดทรงตายตัวนะผมส่วนมากก็มีลูกค้าสั่ง ให้ดัดแปลงตรงนั้นตรงนี้นะผมจนกลายมาเป็น แบบนี้นะผม จะออกเหมือนโบวี่ คล้ายๆสปาร์ต้านะผม ก็มัน สภาพนี่คือสภาพ เจียขัดรอชุบนะผม นี่นะครับผม เจียอย่างนี้เสร็จแล้วก็รอชุบอีกรอบนะผม ชุบเสร็จแล้วก็มาขัดอีกรอบนะผมรอเข้าด้าม ตัวการเสียบก็จะประมาณนี้นะครับผม ผมจะเอาด้ามที่ผม ไม่ได้ใช้นะครับด้ามนี้ไม่ได้ใช้ มันเป็นรูเยอะนะผมผมไม่ได้ใช้เอามาลองให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นออกมาเป็นแนวไหน ก็จะออกมาประมาณแนวนี้นะครับผม แต่ตัวนี้ การตัวนี้มันจะยาวหน่อยครับผมใส่ไม่ได้ มันจะออกประมาณลักษณะนี้นะครับผม ก็ถือว่าเป็นทรงที่ ยอดนิยม อยู่ในระดับต้นๆนะครับผมเล่มนี้ทรงเนี่ย ก็คือจริงๆแล้วนะครับผม จริงๆแล้ว การรับออเดอร์ตอนนี้เราปิดรับชั่วคราวแล้วนะครับผม ก็ต้องขออภัยสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะผมเนาะ ต้องขออภัยครับผม แต่ว่านะครับผมมันมีอยู่ว่าคือถ้าสมมติลูกค้า ที่ไม่รีบใช้นะผม สามารถรอได้ก็คือจะรับนะครับผมรับจองคิว จดคิวไว้ให้นะผมเนาะ ก็คือว่าถ้าสมมติ มีดล็อตเนี้ยมีดชุดเนี้ยเสร็จเราก็จะนับ คิวต่อให้เลยนะผมเนาะ ก็เราก็ยังไม่มั่นใจว่าเราจะสามารถทำ เอาเคลียร์มีดล็อตนี้ ได้ช้าเร็วขนาดไหนนะผมเพราะว่าเราก็ ขาดแรงงานไปคนนึงนะผม ก็ตอนนี้ก็ยังหาแรงงานอยู่นะผมถ้าท่านไหน ครับลูกค้าหรือ FC ท่านไหนที่อยู่เขตอำเภอเมืองจังหวัดเลยหรือว่าเขตตำบลชัยพฤกษ์นะผมเขตตำบลชัยพฤกษ์ ก็สามารถถ้าว่างงานนะผมว่างงานสามารถเข้ามาหรือว่าโทรมาเดี๋ยวผมจะ ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะผมโทรมาสอบถามดูนะครับว่าเป็นยังไงนะผมเนาะ ก็รับจริงครับผมตอนนี้คือประกาศรับ คนงานช่วยนะผมรับจริงๆคือสองอัตรานะผมถ้าเป็นไปได้นะผม สองคนนะผมเนาะ เดี๋ยวรายละเอียดค่อยมาคุยกันก็ได้โทรคุยกันก็ได้นะผม ก็คือมันยังมี ทรงยังมีอีกหลายหลายทรงนะผม ความหนาของมีดแต่ละเล่มนะครับผม จะอยู่ที่ประมาณ5 มิลกว่า ขึ้นไปนะผมเนาะสำหรับขัดครึ่งใบ แบบปกติแล้วจะอยู่ประมาณ5 มิลกว่าถ้าเป็นขัดขาวก็จะประมาณ4 มิลนะผม4 มิลกว่าๆแล้วแต่ ความเรียบหรือแล้วแต่หลุมสนิม ของเหล็กแต่ละชิ้นนะครับผม เนื่องจากว่าเราใช้เหล็กแหนบเก่านะผมเนาะ เราก็กำหนดความหนาบางไม่ได้นะผม ก็ยังเหลือชุบนะผมก็ลูกค้าที่กำลังรอ รับมีดชุดนี้อยู่เนี่ยประมาณ อีก2 วันนะผมอีก 2-3 วันก็น่าจะได้ชุบเราก็ได้ส่ง แต่ยังเหลืออีกหลายชุดนะผมยังอีกหลายคิวประมาณ ผมนัดไว้ตอนนี้คือประมาณ3 เดือน3 เดือนกว่านะผมเนาะ3 เดือนกว่าสำหรับลูกค้าที่สั่งมีดไว้ประมาณ3 เดือนกว่า แล้วผมก็ปิดรับก็เนื่องจากว่าถ้ารับต่อไปนะผมกลัวจะทำไม่ทันลูกค้านะผมเนาะ มันจะทำให้ ยังไงมันจะทำให้ คือจริงๆแล้วในทีมงานนะทีมงานคุยกันคือไม่อยากให้ลูกค้ารอนานเกินไป ถ้าสมมุติคนที่ไม่รีบใช้เราก็จะรับแต่ถ้าคนที่จำเป็นที่ต้องใช้งานหรือว่า ก็ยังไม่รับนะครับผมยังเพราะว่ากลัวทำไม่ทันนะครับผมเนาะ ก็ต้องฝากขออภัย ไว้ตอนนี้ด้วยนะครับผม จะเปลี่ยนแปลงก็นะครับผมถ้ามีการเปลี่ยนแปลงหรือเราได้คนงานมาเพิ่มนะผมเราจะอัปเดตให้ดูอีกรอบนะครับ ว่าเราจะเปิดรับต่อยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าสมมติเราได้คนมาอีก2 คนนะครับผม ถ้าเราหาคนได้อีก2 คนก็คือ มันก็จะทำให้งานเราเร็วขึ้นอีก เราก็จะสามารถเปิดรับออเดอร์เร็วขึ้นนะครับผม ครับผมก็ถ้าท่านไหน สนใจนะผมมีดทรงนี้นะผม หรืออยากเปลี่ยนทรง ก็ ทักเข้ามาในไลน์นะครับผม จะออกมาประมาณนี้นะครับ ครับผมก็สำหรับช่วงนี้ก็เป็นการทักทายนะผมทักทายในแต่ละวันนะครับผมจะลงคลิป ให้บ่อยนะผมนะก็เพื่อให้ลูกค้า อัปเดตงานให้ลูกค้าได้ชม แล้วก็พูดคุยกัน ระหว่างวันนะครับผมเนาะ ถ้าท่านไหนที่ ถูกใจ ชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะครับผมท่านไหนที่ยังไม่ติดตามก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผม ก็อย่างที่ผมได้พูดไปนะครับคือเราต้องการ คนงานนะครับผมคนช่วยทำงานนะครับผม ก็ ท่านไหนที่ว่างงานนะครับผมท่านไหนที่ว่างงานอยู่ในเขตพื้นที่เมืองเลยหรือว่า ใกล้เคียงกับบ้านที่ผมทำอยู่ก็คือตอนนี้ผมทำอยู่ที่ตำบลชัยพฤกษ์นะครับผมตำบลชัยพฤกษ์ นะครับผมท่านไหนที่อยู่ตำบลชัยพฤกษ์เหมือนกันนะครับผมถ้ายังว่างงานอยู่สามารถโทรเข้ามานะผมโทรเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดนะครับผม ผมรับอยู่2ตำแหน่งนะครับผม ครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลานะผมเนาะ ก็จะมาแจ้ง รายละเอียด แบบเนี้ยทุกๆวันนะผม แจ้งรายละเอียดก็ รีวิวทรงมีดให้ดู นะผมเนาะ ยังไงก็ต้อง ขอตัวก่อนนะผมเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับผม